สวัสดีครับไม่กับผมแล้วนะครับในรายการ Going ch อันนี้คืออีกช่องนะครับเพิ่งทำมาใหม่ ช่องนี้คือ จะเป็นแบบ ช่องที่เอามาสร้างแทนอีกช่องหนึ่งครับ อีกช่องหนึ่งก็ยังอยู่นะครับ ที่ชื่อว่า Going ch เหมือนกัน แต่ผมจะใช้ช่องนี้แล้วนะครับ ในการเล่นเพราะ ไปช่อง ที่แล้วคือผมลืมรหัสอีเมลไงหรือเข้าไม่ได้เลย เลยต้องมาทำช่องนี้แทนนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับ แมป The Plaza Beta นะครับ เอ้ย Plaza สิ The Plaza อย่างเดียว นี่ Beta เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้นั่งรถไฟมาแล้ว โอเคจะมาทะเลก่อน ผมจะมาชมแบบนี้นะครับ แล้วก็แจกแบบ ไม่ใช่แบบผมสร้างนะครับ แบบนี้เป็นแบบที่เคยดัง มาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้คือคนเล่น 11 คน ตอนที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันนะครับ ไม่เล่นน้ำ ไม่ว่ายน้ำด้วย ผมจะพามาทัวร์ชมแบบนะครับ ชวนเพื่อนมาเล่นกันได้นะครับ อยากเล่นก็เล่นจอยลิงก์เลย เดี๋ยวจะพามาทัวร์ทุกที่เลยนะครับ อันนี้คือชิงช้าสวรรค์ นี่เป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบ แนวเล่นๆผ่อนคลายเฉยๆนะครับ อ้าวไม่หยุด ดูสิ ไม่งั้นกระโดด อ้าวขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เดี๋ยวรออันนี้มาก่อนโอเค จะลองพิเรนและ มา พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอ้ยเรื่อง ร่วงก่อนเอาไหมเอาไหม ไม่เอาแล้ว อยากลองก็เล่นเอาเองนะครับ ไปก่อนแล้ว มัน reset แล้วมันเริ่มใหม่ครับ ไม่เชื่อลองมา reset กันดูเลยนะครับ เดี๋ยว reset โชว์เลย แล้วขอบอกนะครับอันนี้ ID เพื่อนผมนะครับเอา รถไฟหนี อ๋อลืมไป ต้องมาตรงนี้นี่นะ ตอนนี้ผมจะยังไม่เล่น Friday Night Funkin' นะครับ ที่ไม่เล่นเพราะ มันเล่นยากในมือถือ ผมเลยจะยังไม่เล่นนะครับเดี๋ยวพาทัวร์ก่อนตรงนี้ไปได้มั้ย มีรูปต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาเดินทัวร์วนก่อนนะครับ คลิปนี้เน้นยาวๆนะครับ จะเน้นทัวร์นะครับ ไอดี เสียดายต้องมาเล่นไอดี เพื่อนผมเพราะไอดีเก่าโดนแฮ็กไปแล้ว อาจจะเบาๆหน่อยครับ โอเคเร่งเสียงแล้ว อันนี้คือลิฟต์จะขึ้นตอนไหนก็ได้ โอเคเข้าแล้ว ไปข้างบนเลย ออกไม่ได้นะครับ ออกก่อนลิฟต์ปิดทำไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นผู้จัดการคอนโดนะครับ คุยกับเขาได้เขาชื่อโจ๊ต เอาเนี่ย มันจะเปิดแชทพิมพ์ตลอดเวลานะครับ อันนี้ใครเอ็นมากผมไม่รับนะครับ ไม่รู้ว่าคือใคร จะไปรับทำไมครับ อันนี้ผู้จัดการ โอเคเอาคอนโดเลย คือต้อง normal คอนโดนะครับ ซูเปอร์คอนโดราคาตั้ง โอเคชั้น4 ซูเปอร์คอนโด แพงอ่ะเงินผมไม่พอหรอก เอาแล้วจะคุยกับโจ๊ตทำไมเนี่ย มันอัตโนมัติเองนะครับ คือผมต้องรีบเดินหนี โอเคจะพ้นแล้ว มันจะบักตรงนี้นะครับ ในโทรศัพท์ เดี๋ยวข้ามไปตอนพ้นเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้หนีโจ๊ตพ้นแล้ว ไปเข้าห้องบาเลนมั่วๆไม่ได้นะครับ เห็นไหมเราต้อง เอาไปก่อน ของผมอยู่ชั้น4ห้องของผมเป็นห้อง401เลขนำหน้า4เลยผมเลยไปชั้น4มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว401ตรงนั้น 1 2โอ้ย5ดาวเลยเดี๋ยวผมไปตรวจห้องผมดูนะครับ สวยอยู่ครับแบบเนี้ย อันนี้เดี๋ยวค่อย ตก เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นก็เข้าไปตกแต่งเองนะครับ ผมยังไม่ตกแต่งห้องผม เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งนอกรอบ อันนี้จะพามาทัวร์แบบนี้เฉยๆนะครับเอามีใครเข้ามา อันนี้เขาไม่ได้ ดูที่แชทนะครับออกไปแล้วที่แชทนะครับ คือเขาไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าอยากลงไปก็เอาลิฟต์นี้นะครับ ลิฟต์หน้าโจสผู้จัดการ โอเคเช็คเอาท์อย่าทำแบบนี้นะครับ มันเช็คเอาท์เลยนะครับ อันนี้ผม ขอลองตกแต่งคอนโดดูก่อน อันนี้จะเดินพาทัวร์ยาวๆเลยครับ5 นาทีแล้วจะ6 นาทีแล้ว จะพาทัวร์ยาวๆเลยครับ อ่านป้ายแล้วนะครับอยากไปไหน ไปไหนก็อ่านเลยครับ ถ้าอ่านเป็นนะอันนี้ผมอ่านเป็นผมไปร้านเกมทางไหนเนี่ย โอเคนู่นเนี่ย จะพามาดูทุกที่เลยนะครับ ไอ pet control ตรงนี้ของผมนะครับคือถ้ามีสัตว์เลี้ยง จะเปิดได้นะครับต้องไปซื้อ เดี๋ยวเปิดให้ดู เลยนะครับแต่มันจะบั๊กเดี๋ยวแต่ตอนนี้ผมยังไม่เปิดบั๊กก่อนบั๊ก เอามีใครจอยเซิร์ฟเวอร์เข้ามา ว่ารถแข่ง ซื้อได้เนี่ย มีเกมอะไรให้เล่นบ้าง นะ อะไร อ้าวเปลี่ยนแมป เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับเกมอะไรเนี่ย ผมขอลองเล่น Infection ดูหน่อยแล้วกัน โอเค Watching for player ไม่เอา ออกเลยถ้า watching แบบเนี้ย โอเคนะครับมาใหม่แล้ว เมื่อกี้มันพาไปเข้าแมปอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่เล่นนะครับมันต้องรอคุณเข้ามาอีก คือเดี๋ยวผมจะบอกก่อน ผมจะลงคลิปทุกๆวันจันทร์ ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ลงนะครับ อันนี้คือเสาร์อาทิตย์ไม่ลงเลย จะลงเทื่อหนึ่งคลิปนะครับ อ่ะอันนี้คือ ยาขับนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า มีแค่นี้ จะเล่นอะไรก็เล่นนะครับจะเปิดเพลงก็เปิดนะครับ ไม่ว่า Request song เหรอ request เลย ไม่เอาอะ ผมคิดว่าได้ มันต้องให้เสียเงินเนี่ยไม่เอาอะ อ่ะออกไหมอะออกจริงอยู่อะออกหายแล้ว แต่ pet control เนี่ยมันจะบั๊กเมนู เดี๋ยวตอนผมพาทัวร์หมดแล้วเดี๋ยวจะบอกแล้วกัน อันนี้อ่ะเดี๋ยวไป เบิร์ดบล็อกโอเคตรงนั้นพาไปแล้วครับที่ผมไปเล่นชิงช้าสวรรค์ ต่อไป เอาตรงนี้นี่ตรงนี้ต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เลย ร้านตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นพวกร้านเฟอร์นิเจอร์ ไปคุยกับมันแล้วก็ไปซื้อเลยครับ ถ้าอยากซื้อนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มา จะซื้ออะไรซื้ออะไร ซื้อไปเลยครับ อยาก ซื้ออะไรก็ซื้อไปนะครับ เดี๋ยวจะซื้อให้ดูหนึ่งอย่างแล้วกัน ขอซื้อพัดลมให้ดูหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับอันนี้ผมซื้อพัดลมให้ดูนะครับ เนี่ยมีสัญญาณไฟแดงด้วย เจ๋งจริงๆเกมเนี้ย ถ้าสมมติคนเล่นเยอะจะสนุกกว่านี้นะครับ หรือถ้าชวนเพื่อนมาเล่นแล้วเพื่อนยอมนะ ซื้อ VIP ราคาเท่าไหร่ก็ไปดูเองนะครับ แต่จริงๆไม่ต้องซื้อ VIP ก็ได้ ซื้อปกติก็พอและ อันนี้นิกขายของ นิกหรือมิกอ๋อมิก จะคุยกับมันก็คุยนะครับ จะคุยซื้อ สีพื้นกับมันก็คุยไปนะครับ
โอ้ยเปิดไม่ขึ้น
แล้วต่อไปร้านตรงนี้นะครับ อันนี้คือชั้น2นะครับ ชั้นล่างจะอยู่ตรงนี้
ครับพี่แจ้งรบกวนพี่แจ้ง
แต่ผมลืมบอกอะไรไปนะครับ
ขอโทษ
ถ้าสมมุติ
ตรวจ
บางวันเดี๋ยว
เขาไม่ยอมลงแจ้ง
ผมจะแบบ อาจจะลง2คลิปก็ได้ ตามใจนะครับ แต่วันเสาร์อาทิตย์ไม่ลงแน่นอน 100% แต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์จันทร์ถึงศุกร์นั่นแหละครับ อาจจะลง2คลิปนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นตรง ร้านรถนะครับ ร้านรถอาจจะเบาๆหน่อยนะครับ ตอนนี้มีคลิปแรกๆของผมนะครับ คลิปที่2เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีขึ้นนะครับ
ตั้งแต่ไม่ได้เพราะว่า
จะคุยกับมันก็คุยไปนะครับ ตอนนี้ผม พูดดังไม่ได้ไม่มีไมค์ดังๆนะครับ ไม่ขับได้แต่ออกไม่ได้นะครับ
เปล่าสาย ไม่ต้องเสียบัตร
แล้วตรงข้ามกับร้านรถนะครับ จะเป็นร้านสัตว์เลี้ยงนะครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวใช้ปลั๊กสาย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปนี้นะครับ อยากซื้อก็คุยกับเอวานะครับ ผมซื้อมาแล้วคือตัวนึงคือแมว
ตั้งสายไปถึงสายมา
จะซื้อแล้วก็ซื้อนะครับ อยากได้ก็ซื้อนะครับ
ต้องตั้งต้องคนเดียว
อยากได้ก็ซื้ออย่างเดียว
ก็เอาเครื่อง
ไม่อะไรฟรีหรอก
นี้ได้
แล้วตรงนั้นทะเลใช่ไหม
ของไม่น่าขายแบบนี้
อ๋อ ถ้าเดี๋ยวนะใช่อ๋อทะเลครับ ขอโทษครับขอโทษครับ ทะเล อ่ะ เดี๋ยวรอรถไฟก่อน มาแล้ว เดี๋ยวคลิป ต่อไปขอว่ายังไม่สปอยแมปแล้วกันนะครับ
ไม่ถึง อ๋อ
เดี๋ยวผมจะไม่เล่นบางแมปแน่นอนนะครับที่ ไอดีเก่าก่อนโดนแฮ็ก
ทำงานกันพอได้
ก่อน โดนแฮ็กกันตอนไอดีโดนแฮ็กไอดีนั้นนะครับ อันนั้นแหละที่เล่นไว้อย่างเช่นพวกบีสวัมนะครับ แต่ยังอาจจะยังไม่เล่นนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็ฟาร์มมานานแล้วผมไม่ติดมากมีแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเลยครับ ก็ผมไม่ได้เน้นฟาร์มสุดๆไงแต่ตอนนั้นคือผมก็ติดอยู่แต่อาจจะยังไม่เก่งมากครับ ต่อไป โอเคเรามาที่เดอะ plaza กันก่อนนะครับ จริงๆเดินไปฝั่งนึง ก็เจอรถไฟนะไม่ต้องนั่งก็ได้แต่มันแค่เร็ว โอเคเดี๋ยวขอดูป้ายก่อน เดี๋ยวผมจะไปพูนะครับไปสระน้ำ สระน้ำนะครับ นี่คือสระน้ำนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
ช่วยผมเยอะ
นี่คือสระน้ำนะครับ มาว่ายน้ำเล่นได้นะครับในสระนี้นะครับ เนี่ยมีทางให้ ดำลงไปเล่นด้วยนะครับ มันคือ Easter egg นะครับผมก็เพิ่งเจอตอนนี้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ Easter egg จริงหรือเปล่า แต่ผมก็เจอตอนนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็น มันเป็นรูๆผมเลยมาครับ คือเห็นกันสดๆเลยนะครับ เอาบั๊กผมขึ้นไปไม่ได้ ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน Easter egg เหรอ อ๋อ มือทางโผล่ไปสระน้ำนะครับ จะมาทางนี้ได้ครับ มันไม่ใช่ Easter egg นี่ ตกใจ ถ้าจะออกเนี่ยสระน้ำก็ไปตรงนี้ครับจะเดินมาก็มาจากทางที่ผมลอดไปตรงนั้นได้ครับ เนี่ยทางก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดินตามทางตรงนี้มาเนี่ยไอ้เหลืองๆนั่นก็จะเป็น สระน้ำนะครับ หรือจะไปทางนี้ก็ได้ หรือจะลอดไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวทำไมท่าว่ายน้ำเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ ทำไมท่าว่ายน้ำเป็นแบบนี้ นี่มันต้องแบบนี้ไม่ใช่หรอ ทำไมท่าว่ายน้ำผมเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่เป็นไรกัน เพื่อนน่าจะขึ้นไปเปลี่ยนให้มั้ง เฮ้ยแต่ก็เจ๋งดีผมชอบ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเองก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนจบยัง จบแล้วจะได้จบคลิปนะครับ ดูก่อนร้านในผมยังไม่ได้ไป หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ปิด คลิปนะครับ จะพาตัวตรงนี้ก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็แค่ทางขึ้นคอนโดไปนะครับ จะขึ้นทางไหนก็ได้ มันก็ขึ้นไปหาคอนโดไปหาจอชนะครับ นี่นะครับ ต่อขอลงลิฟต์ก่อน เอ้า ผมพิมพ์ผิดนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ เนี่ย มาหาจอชก็คือตรงนี้เลย อ่ะ อีกแล้ว มันชอบเป็นแบบนี้นะครับ นะ พอออกจากสถานีรถไฟมาใช่ไหมครับ แต่มันจะมีลิฟต์อยู่ ก็ขึ้นลิฟต์ไปนะครับ แต่จริงๆมันขึ้นไม่ได้เลยสำหรับคนเติมนะไอ้ลิฟต์นั้นอะไม่เชื่อลองดู ไอดีนี้ไม่ได้เติมนะครับ ไม่ใช่เติมเหมือนไอดีเก่านะครับ เนี่ยอ่ะเห็นไหมเห็นไหม ผมเลยจะยังไม่ใช้ลิฟต์นี้ต้องเดินขึ้นบันไดถ้าอยากขึ้นลิฟต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเพชรคอนโทรเนี่ย อ่ะผมเรียก แมวมาแล้วอ่ะแมว <laughs> แมวหาย อ่ะปิดได้นะครับ ถ้ากดโดนนะครับ ย้ำมันต้องกดแบบให้โดนจริงๆนะครับ ต้องกดให้โดนตรงสีขาวนะครับ ถ้าเล่นในมือถืออ่ะยังไง คือถ้าสมมติผมไปกดตรงสี ที่ฟ้า คือถ้าผมไปกดเนี่ย อันนี้มันไม่ได้นะครับ เพราะถ้าไปกดตรงสีฟ้าบังอยู่ไม่ได้ ผมต้องกดเห็นข้างล่างไหมครับ ตรงที่มันเป็นสีขาว ต้องกดให้มันโดน แล้วมันก็จะปิดนะครับ เขาเพิ่งเข้าใจแล้วเนี่ย อ่ะ แบบนี้นะครับ นี่ เรียกแมวมาก่อน เอา ต้องซื้อใหม่ก่อนเนี่ย ดูสิแมวมาสิ มาสิ มาสิ โอเค ปิดไปก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย